สวัสดีค่ะ อยู่กับกุ๊กกิ๊กกชกรนะคะ เส้นทางบันเทิงวันนี้จะพาทุกคนไปชมกับงานเปิดตัวละครเรื่อง แผนรักฉบับร้าย และเดี๋ยวมาชมกันนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
ไม่ว่าจะรักหรือร้ายก็ติดตามชมกันได้แล้วค่ะกับละครแผนรักฉบับร้ายจากค่ายปรากฏการณ์ดี ที่วันนี้พระเอกมิกทองระยะควงนางเอกพิงพลอยประภาวดีมาร่วมงาน Exclusive Press Interview แผนรักฉบับร้าย โดยพิธีกรอารมณ์ดีนิวหนวดต้อนรับทีมนักแสดง ทั้งภูมิเกียรติภูมิ มิ้นชีเศรษฐนันท์สันก้องภพชัยสมชาย บิ๊กกฤษดา กุ๊กกิ๊กกชกร มายมาริสา และลูกน้ำพาเมล่า มาเจอกับพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ หลังเสิร์ฟความโรแมนติกคอมเมดี้ดราม่าครบรสมา 2 EP แล้วนะคะ งานนี้พูดคุยถึงเบื้องหลังการถ่ายทำหยอกแซวกันอย่างสนุกสนาน เป็นการ confirm ว่าละครเรื่องนี้สนุกทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังจริง ๆ ค่ะ
วันนี้พิงพลอยเชิญครับ
ค่ะวันนี้ <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ ก็วันนี้เราก็รวมพลกันมาเลยทั้งแก๊งแผนรักฉบับร้ายค่ะ ก็จริงๆก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ
ดูแล้วครับสนุกมากครับ ภาพดีเนื้อเรื่องดีเดินเร็วสนุกนะครับ แล้วก็นักแสดงทุกคนสวยหล่อมากๆครับ
ค่ะก็อุ้ยพี่ๆทุกคนน่ารักค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับ <laughs> พี่มิกค่ะ พี่พิงพลอยแล้วก็พี่ๆทุกคนเลย คือทุกคน เป็นนักแสดงที่เก่งอยู่แล้ว แล้วเราก็ได้ประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างจากเรื่องนี้ด้วย
แล้วน้องมิกก็ถึงจะต่อปากต่อคำแค่ไหนนะเขา มาจับมือเหมือนส่งพลังมาให้ว่าแบบแม่อย่าคิดมาอะไรแต่เขาไม่ได้พูดนะวุ้นมันไหลออกมาเลยอะแล้วแบบลูกขอบคุณนะครับ วันนี้แม่สูงแล้วแม่ใส่ส้นสูง คุยกับลูกแบบลูกจะสูงไปนะครับเนี่ยครับ
รู้สึกดีใจตั้งแต่ได้มอบหมายหน้าที่แล้วครับเพราะว่าได้เล่นกับ มิกทองระยะด้วยภูมิใจเพราะว่าไม่ได้เจอกันมาหลายหลายหลายน่าจะ10 ปีนะ
เกือบ
ตั้งแต่ค่าเชือกครับ
ใช่ครับ
ยาวนานมากแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องกุ๊กกิ๊กด้วย
เป็นละครยาวเรื่องแรกของซันชายครับแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนพลิกบทบาทกันทั้งสองคนด้วยจากซีรีส์มาก็พลิกบทบาทมาแล้วก็ทำการบ้านเยอะมากๆ
ถือว่าพวกเราได้รับบทบาทใหม่ความท้าทายใหม่ๆ ก็คือว่า ตื่นเต้นสุดๆ
และงานนี้ยังมี food support จากพี่ๆน้องๆแฟนคลับที่พร้อมมามอบให้พี่ๆสื่อมวลชนได้กินกันตลอดทั้งงาน มีจากด้อมไหนกันบ้างตามนางเอกสาวพิงพลอยไปส่องกันค่ะ
นี่ค่ะขาดไม่ได้นะคะ เราก็มี food truck ของพี่ๆนักแสดงท่านอื่นๆด้วยค่ะในนี้ ก็พี่พลอยนะคะ มีขนมปังค่ะนี่ปังมาก เพราะว่ามีขนมปังหลายชิ้นฮะแล้วก็นี่ มีหลายรสเลย หน้าคุณสราอยู่ตรงนี้อันนี้เหมือนกันไหมคะ แต่ว่าคือขนมปังมันจะทานอย่างเดียวได้ไง เราต้องมีผลไม้นี่คือ ส่งตรงมาเลยป่ะฮะ ส่งตรงมาจากมิกเมลเทน หรือเปล่า <laughs> นี่น่ารักมากคุ้ม
นี่สู้วันนี้ไม่ได้หรอกขนมปัง
เห็นไหมล่ะ
homemade ทำเองกับมือ
ไม่จริงๆ หนูไปซื้อมาแพ็คเหมือนกันข้างตลาดไทย
โอ้
<laughs> นี่นอกจากนี้แล้วคือขนมปังมันขายไม่ได้ ต้องมีกาแฟด้วย
อุ้ยกาแฟใครเนี่ยกาแฟใครเนี่ย
ของน้องภูมิ
โอ้โห
คือไม่ได้มีแค่นี้นะ คือเมื่อตอนเช้าอ่ะทุกคนออเดอร์แล้วคือหมดแล้วค่ะเหลือแค่นี้
เอาจริงมั้ยเนี่ยแล้ว
ใช่
จะจองสักขวดหนึ่งได้ไหมครับน้องภูมิครับพี่บิ๊กขอสักขวดหนึ่งนะครับเดี๋ยวไว้เติมพลังตอนช่วงบ่าย
5 ขวด
โอ้โหพอ5 ขวด
ใช่ค่ะ วันนี้เอาดอกไม้แล้วก็เอาอาหารแล้วก็มีหนังเครื่องดื่มด้วยมาอินดีกับซันชัยซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะ ติดตามแล้วค่ะ รู้สึกตลกค่ะ เพราะว่าครั้งนี้ <laughs> ซันเล่นวายโย แล้วก็ชายเล่น สลัดแล้วก็ใช้สลัดหนักมากเลยใช้เป็นคุณสวนนะสงสารคุณชายค่ะ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าหน้าหมันไส้
ดุมากเลยอ่ะ
ดุเนาะ
ดุค่ะ
ก็ขอให้ละครออกมามีคนชื่นชอบไปเยอะใช่น่ารักมากทั้งคู่เลยก็อยากให้ติดตามต่อไปจนจบเลยครับ
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับซันชายแผนรักฉบับร้ายนะครับผมทุกวันจันทร์อังคารนะครับ
น่ารักกันทุกด้อมจริงๆนะคะ ติดตามชมละครแผนรักฉบับร้ายทุกวันจันทร์และอังคารเวลา 20:40 น.ทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 และชมย้อนหลังทาง Netflix ค่ะ งานนี้พระเอกมิกทองระยะยังอยากชวนแฟนๆให้ไปเจอกันที่งานอ้ำๆของพี่อ้ำพัชราภาที่จะเริ่มเปิดตลาดในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาแซบส่งท้ายปีกับร้านอาหารดังมากมายพร้อมร้านค้าจากวิสาหกิจชุมชนหลายจังหวัดที่เคยออกในรายการมิตรรักทั่วไทยและที่ขาดไม่ได้ร้านบ้ายอของหนุ่มมิกที่นอกจากจะเตรียมความอร่อยแล้วยังเตรียมของขวัญวันเกิดให้กับพี่อ้ำด้วยนะคะ
เจอแน่นอนครับผมกับงานอ้ำๆนะครับผมขนร้านบ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำไปแบบเต็มที่ครับเต็มเซตเลยฮะก็จะมีหมูยอทอดนะครับมียำหมูยอนะฮะผักออร์แกนิกนะครับสดๆจากไร่มิกเมลเทนนะครับเป็นน้ำสกัดเย็นด้วยนะฮะมีทั้ง kale มีทั้งบีทรูทมีทั้งเผือกอบด้วยขนมทานเล่นนะครับคือ จัดไปแบบเต็มเซตเลยฮะใช่ครับพี่อ้ำชวนตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแต่ว่าตอนนั้นเพิ่งเปิดร้านใหม่ๆครับที่ร้านบ้ายอแล้วเรายังไม่พร้อม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วอยากให้แฟนๆที่ไม่ได้มาทานที่ร้านหลายๆคนก็บอกว่าอาจจะไม่สะดวกมาทานที่ร้านนะครับผมไปเจอกันที่งานอ้ำๆได้ครับเจอมิกแน่นอน 5 6 7 ธันวาคมนะครับผมรับรองครับว่ามาถึงแล้วผมจะรออยู่ที่ร้านนะฮะหรือใครที่ไม่สะดวก3วันนี้นะครับวันอื่นๆถึงวันที่ 16 ธันวาคมนะฮะมิกจะเข้าไปในร้านให้เยอะที่สุดเลยครับวันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันเกิดพี่อ้ำด้วยเป็นการเปิดงานอ้ำๆด้วยผมก็จะไป birthday พี่อ้ำด้วยครับเตรียมแล้วเรียบร้อย ผมเตรียมของขวัญแล้วเรียบร้อย spoil ไม่ได้ ต้องไปรอดูนะฮะ <laughs> ใช่ครับมีร้านอื่นๆด้วยนะครับตอนนี้ช่อง 7 HD นะครับผมก็เปิดร้านวิสาหกิจชุมชนนะครับของช่อง 7 HD มีร้านมาจากแบบทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครที่ ไปทานบ้ายอแล้วนะฮะอย่าลืมไปร้านวิสาหกิจชุมชนของช่อง 7 HD ด้วยนะครับ
นอกจากหนุ่มมิกทองระยะแล้ววันที่ 14 ธันวาคมนี้ที่ตลาดอ้ำๆก็เตรียมเจอกับพี่เอชัยยาและน้องแป้งสรัญชัดสองพ่อลูกจากพิธีกรรายการมิตรรักทั่วไทยได้เลยรับรองมีแต่ความสนุกและของดีมามอบให้แฟนๆแน่นอนค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ